ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ชื่อดาวนะคะ มาจาก เค จี ไอ ก็ถ้าตรงเนี้ยคือก็ต้องขอบคุณพี่ปุยกับพี่จักรนะคะ ที่เชิญ DW สิบสาม มาให้ความรู้ในวันนี้ ตรงนี้เราจะมีพูดเกี่ยวกับพื้นฐานของ DW นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นวันนี้ที่เราจะคุยกันเริ่มจากภาพรวมนะคะ ปัจจัยที่ทำให้ DW ได้รับความนิยม เซ็ต ห้าสิบ DW ถ้าปัจจุบันนะคะ นักลงทุนมีเทรดหุ้นอยู่ ที่สำคัญเนี่ยจะต้องเห็นตัว เอส ห้าศูนย์ หนึ่งสาม ซี หนึ่งหกศูนย์สาม บี หนึ่งหกศูนย์สาม เอ วิ่งอยู่ในกระดานค่อนข้างเยอะ ถูกไหมคะ แต่ถามว่ามันคืออะไร ทำไมคนถึงเล่นเยอะจัง เราก็ต้องมาศึกษาก่อนว่าพื้นฐานมันคืออะไร ความเสี่ยงคืออะไร เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่านักลงทุนเข้าไปเล่นเลยตอนนั้น ในขณะที่เราไม่รู้ความเสี่ยงเนี่ย มันก็อาจจะเกิดความเสียหายขึ้นได้นะคะ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ DW มีอะไรบ้าง เคล็ดลับในการที่จะเทรด DW เนี่ย เราจะมีเคล็ดลับอะไรนะคะ มาดูภาพรวมของ DW ก่อน DW หรือ Derivative Warrant เนี่ย มันแตกจากแตกต่างจาก Warrant ทั่วไปนะคะ อย่าง Warrant ทั่วไปเนี่ย อายุมันจะค่อนข้างยาว แต่ DW เนี่ย อายุจะสั้นกว่า ปกติทราบไหมคะว่า DW อายุประมาณกี่เดือน สามเดือนถูกไหมคะ อย่าง เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยอาจจะประมาณแค่สามเดือน แต่ถ้าสมมติเป็น DW บนหุ้น สมมติเป็นปตท หนึ่งสาม ซี ตรงเนี้ยพวกนี้จะประมาณหกเดือน อายุจะยาวขึ้นหน่อย DW นะคะ ก็สามารถเทรดได้ผ่านบัญชี Cash Balance หรือ Cash Account ก็ได้ แต่ตรงนี้จะไม่สามารถเทรดผ่านบัญชี Credit Balance ได้ ต่างจาก Warrant ทั่วไปยังไง โดยปกติอายุสั้นกว่า และ DW มี Market Maker มี Market Maker คือทำราคาให้ตรงตามตัวแม่ อย่างถ้า Warrant เนี่ยบางทีเนี่ยแม่ขึ้น ตัวลูกอาจจะไม่ขึ้น หรือว่าบางทีแม่อยู่เฉยๆ ตัวลูกวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลา ซึ่งไม่มี Market Maker ตรงนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับแค่ Demand Supply ของ Warrant ตัวนั้นๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามาเก็งกำไรตัว Warrant สามารถแบบเก็งกำไรได้แบบตาม demand คนเล่นกันเยอะก็แห่กันซื้อเข้าไป ราคาก็กระฉูดขึ้นมาถูกไหมคะ แต่ถ้าตัว DW เนี่ยมันจะต้องอ้างอิงกับตัวหุ้นแม่ ถ้าหุ้นแม่ไม่ขึ้น DW ก็จะไม่ขึ้นนะคะ คือตรงนี้ DW มี Market Maker เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย บางคนกลัวว่าเทรด DW น่ากลัวมาก เสี่ยง แต่กล้าเล่นหุ้นตัวเล็กๆ กล้าเล่น Warrant ลองคิดอีกมุมหนึ่ง DW มี Market Maker เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนไม่ต้องกลัว ในส่วนของ DW Call นะคะ ก็คือถ้ามองว่าแม่ปรับตัวขึ้น ให้เล่นตัว call แม่ขึ้นตัวลูกก็ขึ้น แม่ลงตัวลูกก็จะลง แต่ถ้าสมมุติว่ามองว่าตัวแม่เนี่ยจะปรับตัวลง ให้เล่นตัว put put หรือตัว P นะคะ ซึ่งตรงนี้จะวิ่งสวนทางกัน สมมุติว่าวันนี้เราเห็นแล้วว่าต่างประเทศเนี่ยลงเยอะ เราเห็นตลาดแล้วว่ายังไงน่าจะลง เราอาจจะเล่นตัว เซ็ต ห้าสิบ ตัว put ซึ่งถ้าสมมุติว่าตลาดมันลงจริง ตัว put ก็จะขึ้นทันที ความเสี่ยงของ DW นะคะ หลักๆเนี่ยคือความเสี่ยงของราคาหุ้นอ้างอิง ซึ่งความเสี่ยงของราคาหุ้นอ้างอิงอันนี้คือปกติ สมมุติว่าเราซื้อปตท.เข้าไป เกิดมันไม่ขึ้นอย่างที่เราตั้งใจไว้ ก็เหมือนกับซื้อหุ้นแม่ แต่ความเสี่ยงของ DW อีกอันนึงคือความเสี่ยงด้านมูลค่าทางเวลา อันนี้ทุกๆคนจะต้องให้ความสำคัญนิดนึง เพราะว่าบางทีเนี่ยเราซื้อเข้าไปเนี่ยเกิดตัวแม่ไม่ไปไหน ราคา DW อาจจะลงมา สมมุติวันนี้เราซื้อไว้ตอนที่ปตท.ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาท ซื้อ DW ไปราคา หนึ่ง บาท เกิดผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง ปตท.ยัง สองร้อยสี่สิบ บาทอยู่ แต่ราคา DW อาจจะเหลือ เก้าสิบเก้า ตังค์ เหลือ เก้าสิบแปด ตังค์ อันเนี้ยเรียกว่ามูลค่าทางเวลา หรือบางทีถ้าเราถือจนหมดอายุ DW อาจจะกลายเป็นศูนย์ ดูน่ากลัวไหมคะ พูดอย่างนี้อาจจะดูน่ากลัว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเครื่องมือในการช่วยให้นักลงทุนสามารถจัดการกับตัวมูลค่าทางเวลาได้ เดี๋ยวไปดูต่อไปนะคะ ความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ความเสี่ยงด้านสภาพคล่องเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเราเทรด DW กับเจ้าที่คนไม่ค่อยเล่น เป็นเจ้าเล็กๆ ไม่ค่อยมีมูลค่าการซื้อขายเท่าไหร่ ความเสี่ยงด้านสภาพคล่องอาจจะน่ากลัว แต่ถ้าเป็นเจ้าหลักๆ ตรงเนี้ยเนี่ยไม่ต้องกลัว เพราะคนเล่นกันค่อนข้างเยอะ เราสามารถดูได้ว่าทางผู้ออกมีการวาง bid มีการวาง offer เราสามารถที่จะซื้อได้ สามารถขายได้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะตัดทิ้งไป ถ้าเทรดกับคนที่แบบออก DW เยอะๆ และมีคนเล่นค่อนข้างมาก